He slides in and then.
เรื่องราวใน Shazam! Fury of the Gods เป็นเวลาไม่กี่ปีหลังเหตุการณ์ในภาคแรก พวกเด็กๆเติบโตขึ้นและตั้งคำถามต่อความสงสัยที่ว่า พวกเขาได้พลังนี้มาได้ยังไง และสมควรใช้มันต่อไปหรือไม่ ซึ่งจะทำให้ผู้ชมได้เห็นด้านอารมณ์ของเหล่าพี่น้องซูเปอร์ฮีโร่และจะได้เห็นพวกเขาได้ทำภารกิจร่วมกันมากขึ้น พร้อมทั้งกับที่พวกเขาแต่ละคนมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเหมือนวัยรุ่นครอบครัวอื่นๆทั่วไป ในขณะที่บิลลี่แบสสันหรือชาแซมในชุดสูทสีแดง ผู้ได้รับพลังก่อนเพื่อน โฟกัสอยู่ที่การรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นพิเศษ หากพูดถึงพี่น้องของบิลลี่ในบ้านอุปถัมภ์ซึ่งได้รับพลังพิเศษจากพ่อมดชาแซมทำให้สามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ แล้วพวกเขาแต่ละคนมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันเลย Freddy Freeman รับบทโดย Jack Dylan Grazer และ Adam Brody ความสามารถพิเศษเมื่อเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้ใหญ่ก็คือ การมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ร่างกายของเขามีความทนทานต่อความรุนแรงต่างๆ ในระดับที่เหนือกว่าคนทั่วไป Mary Bromfield รับบทโดย Grace Caroline Currey พี่คนโตสุดของบ้านอุปถัมภ์ นอกจากความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ มีร่างกายที่ทนต่อความรุนแรงและสามารถบินได้แล้ว ความสามารถเฉพาะตัวของเธอก็คือการเป็นคนช่างสังเกต รอบรู้ มีพรสวรรค์ด้านความเฉลียวฉลาด Pedro Peña รับบทโดย Jovan Armand และ D J Cotrona บุคลิกเป็นคนมีความขี้อาย อ่อนไหวด้านอารมณ์ และชอบผู้ชาย หลังจากที่ได้รับพลังความแข็งแกร่งจากพ่อมดชาแซม ก็ทำให้เขามีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ เขามีความแข็งแรงทนทาน ยกของที่หนักกว่าเขาหลายเท่าได้ เริ่มต้นที่ความหนัก หนึ่งร้อย ตันเป็นอย่างน้อย รวมถึงสามารถดัดเหล็กและเจาะผนังได้อย่างง่ายดาย Eugene Choi รับบทโดย Ian Chen และ Ross Butler พลังและความสามารถพิเศษอื่นๆของเขาเฉกเช่นเดียวกับพี่น้องคนอื่น นั่นคือมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และสามารถบินได้ แต่ที่โดดเด่นและแตกต่างก็คือ เขาสามารถสร้างขุมพลังไฟฟ้า และส่งมันออกไปโจมตีเป้าหมายให้ระเบิดพังพินาศได้ อีกทั้งเขายังเป็นแฮกเกอร์ผู้เชี่ยวชาญ เข้าถึงไฟล์ลับสุดยอดของรัฐบาลกลางได้อย่างง่ายดาย Darla Dudley รับบทโดย Faithe Herman และ Meagan Good นอกเหนือจากพลังที่ได้รับจากพ่อมดชาแซมทำให้เธอมีความสามารถเหมือนพี่น้องคนอื่นแล้ว คุณสมบัติที่โดดเด่นของเธอก็คือ การมีความเร็วเหนือมนุษย์ทั่วไป และยังเหนือกว่าพี่น้องชาแซมคนอื่น ถึงขั้นถูกเปรียบเทียบกับซูเปอร์แมนและเดอะแฟลชในเรื่องความเร็ว โดยขณะที่เธอวิ่ง เราจะมองร่างเธอแทบไม่เห็น ด้วยคุณสมบัตินี้เองทำให้ดาร่าสามารถช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากได้ทันเวลา และสามารถหลบภัยอันตรายที่พุ่งเข้ามาหาตัวเธอได้ทันท่วงที การต่อสู้ครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว พบกับการกอบกู้โลกที่ทุกคนรอคอย ใน Shazam! Fury of the Gods.
Hurry, step right up. You wouldn't want to be anywhere else in the world right now.
<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
Let's get down to business. Hell yeah. Let's get down to business.